ความหลากหลายของเรานั้นในแต่ละวันก็จะวนเวียนมีหลากหลายสีซ้ำกันไป ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีทอง สีเขียว สีเขียวเข้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีสันต่างๆในแต่ละวันที่เราต้องเจอ อันนี้เราก็จะไปสีของ Airport Link ต่อไป ซึ่ง Airport Link นั้นก็อย่าถามนะว่าสีอะไร เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Airport Link เขาเรียกสีอันใด แต่ว่าชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นหลากหลายสีสันเหลือเกิน